สวัสดีค่ะ สาวหมอนในนอร์เวย์มาอีกแล้วค่ะ มื้อนี้สาวหมอนสิมาขอเสนอเมนูง่ายๆค่ะ ที่อาจจะเฮ็ดในช่วงโควิดก็เป็นไปได้นะคะ คือเมนูคะน้าปลากระป๋องนั่นเอง มาค่ะ มาเริ่มต้นกัน ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เทผักคะน้าแล้วก็กระเทียมลงไปเหมือนจะผัดไฟแดงนี่แหละค่ะ แล้วก็ผัดไปเรื่อยๆ แป๊บหนึ่งค่ะ พอให้ผักมันยุบเราก็ดูไปเรื่อยๆนะคะ เมนูนี้ทำมาแล้วอร่อยนะ พูดถึงค่ะ เพราะว่าสาวหมอนการันตีได้เลยค่ะ อร่อย ประหยัด คุ้มในยุคโควิดของเรานี่เลย กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆ สบายกระเป๋าด้วยค่ะ เนาะ ไม่ต้องแบบมีอะไรมากมาย อันนี้คือเมนูที่ง่ายที่สุดแล้วที่สาวหมอนทำมาแล้วถูกปากอะค่ะ หรือจะเปลี่ยนเป็นผักบุ้งก็ได้นะคะ และหลังจากนั้นผักยุบเราก็เทปลากระป๋องลงไปเลยค่ะ 1 ป๋องค่ะที่เราเตรียมไว้ เทแล้วก็ผสมกันค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาน้ำใส่ด้วยนิดนึงเผื่อที่จะว่าให้มันน้ำซอสมีนิดนึงขลุกขลิกจ้า แล้วเราก็จะเติมด้วยน้ำมันหอยจ้า ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จะได้เพิ่มรสชาติขึ้นจ้า รสดี 1 ช้อนชาจ้า จะได้เพิ่มรสชาติขึ้นมานิดนึงนะคะ เมนูนี้งดผงนัวจ้า เพราะว่ามันมีความเข้มข้นของมันอยู่แล้วในรสดีนะคะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ พอเทลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน บางคนอาจจะเปลี่ยนเป็นคะน้าปลากระป๋อง หรือไม่ก็ผักบุ้งปลากระป๋องก็ได้นะคะ ผักอย่างอื่นก็สามารถเอามาทำแทนทดกัน ทำทดแทนกันได้จ้า แค่นี้ก็เป็นเสร็จจ้า ขอให้ผักยุบนิดนึงก็เป็นจัดเสิร์ฟได้จ้า สาวหมอนกะขอตัวไปกินก่อนเด้อจ้า เห็นบ่จ้า น่าอร่อยมากๆเลย สีสันสวย ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ